ใช่ครับ
อ่า
ใช่
กระจกหกด้านนี่ทันไหมกระจกหกด้านอ่ะทันไหมกระจกหก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
มึงแย่กูไปส่งที่ไหนเด็กกระโปรง
สวัสดีครับน้องครับ
เบาๆได้สัตว์
ไปส่งมา ตัวครับพี่ ที่ได้เพิ่มไปไหน
ไม่มี200,000เองอะ
อะไรนะครับ
ขายไหมสัก100,000
โอ้ยถ้าขาย100,000มันจะเหลือน้อยเลยไง
เอาเงี้ยเดี๋ยว
คนรับก่อนคนรับก่อน
ผมจะเวล4แล้วครับ
โพสเรื่อยๆโพสจนกว่าเขาจะใจอ่อน
อ๋อ โอเคค่ะสู้ๆนะคะ
กินเปล่าเลย
ไหนขายคริสตัลครับ
แล้วเบอร์นี่คือทักไปได้ไหมครับ
คนไหนขายได้ครับ
ทักได้ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ไอ้จิมเปล่าเลยนะ
ถามเพื่อครับ
574พี่
ครับคนได้อยู่ไหนครับ
อ๋อโอเคค่ะ
โอ้เอาหลอกกันหรือเปล่า
เดี๋ยวผมไปขุดเหมืองครับเจอกันนะครับ
โอเคค่ะเจอกันค่ะ
ครับ
โอเค
เอ้ยทากาน้องไปขุดเหมืองดีกว่าเว้ยน้อง
ไอพี่นี่กระถิ่งก็จะขายพี่ไทยบอลมาบิดอ่ะกระถิ่งบอกให้แทงให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับ
10เลยไหมคะ
โอ้คุณขายแล้วครับได้แล้วครับอุ้ยเอ้า เฮ้ย ไอพี่ไปแทงมันทำไมอ่ะพี่
พวกมึงเห็นปะในเรเบลอะมึงเห็นปะว่ากูแทงมึงเห็นว่ากูแทงปะอันเนี้ยเมื่อกี้เห็นปะ
อะไรพี่
ไม่เห็นใช่ปะ
ผมไม่รู้ว่าผมเกี่ยวพี่
โอเค ใครแทงมันวะไอ้เหี้ย
เนี่ยเป็นหรอ
พี่เปามีเร็วพี่เปา
ขอบคุณกิฟต์ซับผ้าชิ้นครับพี่ศิลดาขอบคุณครับขอบคุณ9 เดือนพี่อาราบิดนะครับสวัสดีฮะ
มาให้ไปแล้วครับ400,000ครับ
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวกระถินหยิบแป๊บนึง
มีกาแฟไหมครับ
กระถินมีค่ะเดี๋ยว
ยืน เหี้ยอะไรวะเหี้ยขี้ขาด
เอาไป
บางบอลกระเป๋าอะไรคะ
เอาเปล่า288ครับ ขอกาแฟด้วยนะครับผมจะล่วงแล้ว
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเวลาแป๊บ
พี่เปาขอบคุณค่ะ
อื้อหือ โดนกูดิเฮียโดนกูดิสัตว์ หืม ล้อหลอกเหรอ ฮะ